สำหรับวันนี้ก็คงจะเป็น อี พี ที่สี่นะครับก็หลายๆท่านคงเห็นหนึ่ง สอง สามไปเรียบร้อยแล้วถ้าไม่ทันดูก็กลับไปดูซะวันนี้เราจะมายิงให้ดูแต่เนื่องจากว่าพี่เคยยิงให้ดูหลายรอบแล้วสำหรับปืนตัวนี้นะครับวันนี้เนี่ยพี่ก็เลยมาด้อมๆแถวสนามเผื่อจะพลัดจะผลูจะเจอใครที่ยังไม่เคยยิงเอามาจัดให้เราดูกันเดี๋ยวพี่ไปตามหาก่อนนะครับ โอเคพี่พี่ว่าพี่เจอเป้าหมายละเดี๋ยวเราเขาเรียกอะไรจะเอาไอ้เจ้าเนี่ยเข้าไปดูกันนะครับว่า แนวทางมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับพี่จะใช้วิธีการ ตะล่อมตะล่อมให้เขามาช่วยเรายิงสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่คือสนามยิงปืนมทบสิบสี่เหมือนเดิมนะครับวันนี้เรามาเจอตัวแทนนักกีฬานะครับนี่นักกีฬาไหนเราก็ไม่รู้เอาเป็นว่า เราเป้าหมายของเราเราจะไม่เอาผู้ชายเพราะว่ามันยิงได้แน่ๆนะฮะ มาแล้วหนึ่งคนโอ้โหหน้าตาหน้าตาดีด้วยผ่องเลยผ่องเลยอ่ะ อันนี้แผนพี่เดี๋ยวก่อนน้องเขายังไม่มีน้องเขายังไม่มี ไม่มีเสียงอ่ะขออนุญาตนะครับเอาไมค์ติดให้น้องเขาสักหน่อยหนึ่ง นิดหนึ่งนะครับ พี่เปิดแป๊บอันนี้ครับ โอเค อ่ะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่อยู่ตรงนี้บ่อยๆพี่ไม่เห็นเราเราเราเพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหมลูก
มาครั้งแรกค่ะ
โอเคอ่ะน้องชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเตยค่ะ
อ๋อน้องเตยนะวันนี้อย่างนี้พี่มีอะไรมาให้เล่นมาให้มาให้เราลองหัดยิงดู ปืนกับเราเพิ่งเจอกันครั้งแรกถูกไหม
ค่ะ
หมายความว่ายังไม่เคยยิงปืน
ค่ะ
โดนไอ้นี่หลอกมาโอเคอ่าโดนไอ้นี่หลอกมายิงนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่หักดิบเลยไม่ต้องไปฝึกแล้วไอ้เล็กๆน้อยๆก้องแก้งก้องแก้งไม่เอา
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวลองตัวนี้กันนะครับขออนุญาตเปลี่ยนกล้องขอมุมมองพี่นิดนึงนะครับเดี๋ยวเจอกัน
ได้ค่ะ
โอเคเอาละมาแล้วเรียบร้อยละเปลี่ยนละเปลี่ยนคนจับกล้องละ เหมือนเดิมนะครับที่ที่ที่บอกให้ฟังว่า อี พี ที่แล้วว่าเราจะยิงละแต่พี่ challenge มากกว่านั้นก็คือพี่จะเอาน้องที่ไม่เคยยิงปืนเลยแล้วพี่เพิ่งจะมาเจอ จับได้ที่นี่อ่ะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าถ้าเป็น คนที่ไม่เคยยิงเลยเนี่ยสามารถที่จะยิงปืนที่ปรับแต่งจาก เค เอช ที ได้หรือเปล่านะครับโจทย์ของพี่วันนี้มีไม่กี่อย่างนะลูก
ค่ะ
อย่างแรกเลยคือ เดี๋ยวพี่จะให้เด็กให้ให้น้องในทีมเนี่ยสอนท่วงท่าของการโหลดเราน่าจะโหลดได้ไม่น่าจะยากอะไรอย่างที่สองก็คือ
อืม
พี่อยากให้ยิงสอง สองแบบก็คือแบบแรกเนี่ย เป็นการยิงฮิปก็คือปืนเอาปืนออกมาเลยเสียเวลา
ค่ะ
อ่ะฮะ อ่ะฮะเอาแม่งออกมาก่อน อ่ะฮะ แล้วนี่เรามีเขาเรียกอะไร TikTok มี YouTube อะไรของเราเองไหมเนี่ยลูก
อ่ามี TikTok ค่ะ
อ๋อเหรอมี TikTok เหรอไอ้ใครอยากจะเปิดวาร์ปไป TikTok น้องเขา TikTok อะไรลูก
<laughs> อ่าเดี๋ยวแปะไว้ด้านบนได้ไหมคะ
อ่าได้แปะเองเลยนะพี่แปะไม่เป็นเว้ยอ่ะโอเคเอาตามนี้
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
แผนพี่เนี่ยก็คือพี่จะเอาไอ้เจ้าตัวนี้นะครับซึ่งซึ่งเป็น gen gen ที่เราทำล่าสุดเป็นเขาเรียกอะไร mega form เรียบร้อยแล้วนะครับมีระยะแบบที่บอกทุกอย่างสวยสวยหรูอลังการแบบที่ต้องการละนะครับ ก็ หลักๆเลยวันนั้นที่พี่บอกว่าพี่ปรับองศาของพันท้ายมาฉะนั้นเนี่ยน้องจะต้องยิง hip ก็คืออ่าปืน
ค่ะ
safe นะครับไม่ต้องห่วงนะครับอย่าดราม่าเยอะเดี๋ยวโดนนะฮะ ปืนพี่อยากให้ยิงท่านี้อย่างแรกจับท่านี้ในการยิง
ค่ะ
hip นะครับ โดนเป้าหมายไม่โดนเป้าหมายยังไม่ใช่สาระสำคัญเท่ากับยิงได้หรือยิงไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องการเข้าเป้าหรือไม่เข้าเป้าสำหรับน้องที่เพิ่งยิงครั้งแรกแล้วเนี่ยพี่ขอท่วงท่าในการยิงเพราะว่าการจับปืนลูกซองแล้วยิงมือเดียวท่า hip ไม่ใช่เรื่องง่ายฉะนั้นเนี่ยพี่ขอท่านี้ให้เห็นว่าปืนมันเตะไม่เตะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่สองจากตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเปลี่ยนมาเป็นการยิงแนวแนว tactical จริงๆที่เราจะเริ่มยิงเพื่อเล็งเป้าหมายแล้วยกขึ้นประทับบ่านะครับแล้วก็ยิงอ่ะฮะอันเนี้ยมันจะมี red dot อยู่ในนี้ red dot ไปทับกับเป้าแล้วยิงเลยฉะนั้นเนี่ยเราจะทำให้เห็นว่า
ค่ะ
มันยิงง่าย
ค่ะ
มีสอง สอง challenge นะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูน้องเขาทำการบ้านกันนะครับอย่าลืมไปตามไปดูน้องเขาที่
ค่ะ
YouTube ด้วยนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ดันจะมีคลิปเต็มอีกที่หนึ่งอยู่ที่ที่ที่ TikTok ของน้องเขาไม่ใช่ YouTube TikTok TikTok ตามไปนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
โอเค
โอเคเอาเลย
อันนี้เรียกว่าปืนอะไรนะคะ
ลูกซองอ่ะ
ลูกซอง แต่ยิงโดนเป้าไหมอะ
กระโจมเราจับให้มั่นๆที่กระโจมครับไม่จับตรงนี้ใช่
ค่ะ
จับมั่นๆที่ตรงนี้อ่าฮะ แล้วก็
แล้วหนูต้องแหงนปืนเหรอคะ
กดถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
กดถ่ายอยู่ใช่ไหม
เอาเลย
อ่าแล้วก็พร้อมเอาเลย
แต่ว่าหนูไม่ได้เล็ง
ไม่ไม่ต้องเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาตามความรู้สึกเอาตามความรู้สึกว่ามันขนานอยู่กับแนวแกนโลกแล้วนี่สูงลูก
ค่ะ
อ่า
หนูก็ยิงโดนเหล็กอะ
โอเค
ไม่เป็นไรเหล็กก็พังกันเรื่องของมัน
ไปยิงตรงนู้นดีกว่า
อ่าได้
<laughs> โอเค โอเค
ยิงเลย
พร้อมไม่พร้อม
มันจะไม่ดีดใช่ไหม
ไม่ไม่ยิงกระดาษ
กล้องได้ไหม
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค
ถ้ายืนโอเคแล้วนะ
อืม
พร้อม
โอเค
ยิง เป็นไง มันก็ยิงได้เบาๆนะฮะ
เป็นไง
แต่หนูแบบดุกดิกอะเมื่อกี้
กดเลยลองดูว่ายังไง
เอายังคะเริ่มพอประมาณ
เอาเลยพร้อมละ
หนึ่งสองสาม
ไม่ต้องใส่ลูกไม่หล่อออกมา
ทำไมนะเมื่อกี้ไม่ดู
อ่ะฮะเอาใหม่เอาใหม่ดูไม่ดี
โอเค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 
อ่าแป๊บหนึ่ง เอาเรียงมาเอาไป เวลาใส่ไอ้เนี่ยต้องใส่แบบว่าโยนแม่งเข้าไปเลยไม่สนใจ
อ๋อมันไม่ต้องยัด
วางมันไม่ต้องยัดรูไม่ต้องอะไรเลยเฟี้ยงเข้าไปมันเข้าเองอยู่แล้วตอนสาวกลับมันเข้าอยู่แล้ว
โอเคโอเค โอเค
โอเค
อ่ะฮะ
ลองก่อนนะคะ หนึ่งสองสาม
พร้อม
ยิงเลยไหมคะหรือว่าไง
เปิด
เดี๋ยวก่อนนะใจเย็นจากตรงนี้ พี่อยากให้เรายิงมือเดียวเมื่อกี้ที่เราคุยกันว่าเราจะยิงมือเดียวแต่ตอนนี้สรีระเราไม่เหมือนครั้งที่แล้วใช่ถูกต้อง
ค่ะ อือหือ
อ่าอันนี้มันจำได้อ่าต้องทิ้งน้ำหนักไปขาหน้าขาหลังเตรียมไม่เยอะ
ค่ะ
นิ้วอยู่มือเข้านิ้วอยู่มือเข้า
ไปลูก เออแค่น้ำหนักอะลงขาหน้า
เออ
ขาหลังเตรียมรอมาโชกกลับพร้อมก็ยิงได้เลย
ค่ะ
อ่าพร้อม พร้อมก็ยิงเดี๋ยวพี่ เออ เกียร์อีกนิดนึง
ค่ะ
อยู่แล้ว จริงๆเนี่ยมันผลักปืนลงแล้ว ถ้าเราไม่หลุดจากข้อต่อตรงเนี้ยไม่มีทางปืนหลุด
ค่ะ ค่ะ โอเค
ถูกไหมเมื่อกี้เนี่ยมันหลุดเพราะว่า
ไม่ได้แบบ
ปืนมันกระชอกแล้วน้ำหนักลง
ใช่
แต่จริง ๆ ปืนมันจะปืนมันจะถอยหลังแค่นิดเดียว เราเตรียมจังหวะโชกนิดเดียวเนี่ยหมดกำลังมันหมดเลยลูก
ค่ะ ค่ะ
เออ
ค่ะ
พร้อม
หนึ่ง ให้สัญญาณหน่อยได้ไหม
อ่ะ
ได้ยิงเมื่อไหร่ก็ยิง
อ่ะกดเลย
เอออย่าให้มันตกเดี๋ยวลูก
มันยากมากเลยอ่ะ
ฮะ
ถ้ามันไม่ตกเนี่ยหล่อคนเลยคลิปเนี่ย
อ่ะพร้อมนะ
ยังไม่ได้ใส่ลูก
ใส่เลย
แป๊บนึงนะ แล้วก็ปุ๊บอย่างนี้ แล้วก็ขึ้นแล้วก็เดินใช่ไหม
อืม
อืม
ใช่
ต้องเล็งต่ำต่ำ
ต้มต้มต้ม
ตุ้ม
ชักด้วยนะอย่าลืมชักขึ้นลำฮะ
เราต้องเดินไปด้วยไหมอะเราต้องเดินไปด้วยไหมอะ
ปืนมันกินสูงนะ
กลัว
ดอทต้องอยู่ต่ำดอทเนี่ย
ค่ะ
อยู่ครึ่งล่างของวงกลม
ปกติเขาเดินยังไงอะเขาเดินแบบกลัวเดินตลกอะ
ไหนลองเดินดิลองลิงลองลิงลองลิงก็เดินดู เดินเดินเดินดิ <laughs> เดินอะไรธรรมชาติเด
ไม่ได้หรอกมันมันสั่น
เดินยังไงอะพี่
มันสั่น
พี่เดินยังไงอะ
มันสั่น
ก็เดินปกติมัน
เวลาเวลาเวลาเราเรา
พี่เดินให้หนูดูหน่อย
ก็เดินเหมือนเดินปกติ
เดิน อ่าฝาก
ค่ะ
ครับ
เวลาเราเดินเนี่ย
ค่ะ
สิ่งแรกเลยเราจะไม่เดินจังก้าแบบนี้เราจะเดิน
มันต้องย่อ
ค่ะ
ย่อตัว ย่อเพื่อให้ตัวเรามีโชค ให้ตัวเรามีโชค
อ๋อข้างบนจะนิ่งไง
ไม่
หนึ่งสองโอเค
ลืมหมด
ไม่เป็นไรแต่เขาไม่ฝากใช่ไหม
เอาใหม่ได้ไหม อ่ะฉากนี้ได้แล้วใช่ไหมโอเคอ่ะทีนี้จะหมุนแล้วนะ
ได้ เออเอาหนึ่ง
เอาเลย
สองโอเค
เอาใหม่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 
ทำไม ทำไมฮะ ทำไม
ใส่ผิดด้าน
ลูกเหรอ
ใช่
มันต้องใช้มือขวาอีก
เรา
ใช่ไหมต้องใช้มือ
ระวังแนวปืนด้วยนะมันมีลูกแล้วนะลูก
เออนี่มีลูกนะเยอะ
เราต้องไปด้านนี้ ใส่ลูกผิดด้าน
เออ
แล้วในคลิปมันจะตลกไหมอะลูกมันอยู่ด้านเดียวอะ
ไม่เป็นไรหรอก
โอเค
ตัดกันมาลูกเต็มเอว
โอเค
พอมาหนึ่งหนึ่งสองโอเค โอเค พี่กลับมา โอเค แล้วยิงเลยนะ
อือฮึ
เอาเลย ยิงกระดาษ ชัก เดิน ชัก หนึ่งไปหนึ่งเคลียร์ให้ก่อน